สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับมื้อนี้ผมมานั่งอยู่สวนหน่อยหน้าบ้านครับ <laughs> บ้านพักทางขอนแก่นครับผมพี่น้อง ก็เป็นสวนหน่อยที่คุณนายเพิ่นปลูก <laughs> ไม้ประดับปลูกกระถางดอกไม้เพิ่นครับ อันนี้ก็เป็นต้น ต้นในลำไยน้อยครับ <laughs> พอดีว่าผมย่างเข้ามานี่ครับมื้อวานนี้มาสิมาเอา อัน น้ำมงน้ำมักไปรด ต้นดอกไม้ให้คุณนายเพิ่นครับ ผมเลยถือต้นลำไยน้อยนี่ทำร้ายร่างกายครับผม <laughs> ถือขาผมเนี่ยครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาเบิ่งครับว่าต้นลำไยน้อยต้นนี้มัน ทำร้ายร่างกายผมได้จั่งใด <laughs> ก็มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ครับผมโอ้ยถือเมื่อนั้นนี่ครับถือขานี่ ทั้งแสบทั้งร้อนครับผมเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งชัดๆครับ ว่าเพราะสาเหตุอิหยังครับ <laughs> นี่อยู่นี่ล่ะครับ ต้นลำไยน้อยผมก็จะเป็นจั่งซี้ครับ นี่ครับ ตอนย่างผมย่างเข้ามานี่แหละครับ ผมย่างเข้ามาจากต่อจากตรงนั้นครับ ผมย่างเข้ามาจากก๊อกน้ำนั่นครับ แล้วย่างเข้ามาผมก็มาผ่าน มาผ่านตรงใบแถวนี้แหละครับ <laughs> เดี๋ยวพาเบิ่งครับ นี่แหละครับตัวที่มันเฮ็ดผมครับ อุ้ย เห็นแล้วก็ขนคิงลุกครับ เบิ่งแหน่ครับ เบิ่งขนเพิ่นแหน่ อื้ยครับ มีแต่ตัวขนยาวๆบัดนี้ อื้ย ถืกเข้าไปเป็นหยังมันสิบ่ปวดแสบปวดร้อนคือไฟไหม้เนาะพี่น้องเบิ่งแหน่ครับ หนามแต่ละตัวนี่หนามพิษทั้งนั้นครับ ถืกตัวเดียวนี่ก็ <laughs> บัดไปแล้วครับ ยิ่งมาถืกหลายๆตัวจั่งซี้นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยคิดเอาโลดครับผม มันบ่มีแต่หมู่น้อยเด้ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งซุ้มมันใหญ่ครับมันจะอยู่ใต้ใบมันครับ ซุ้มน้อยมันจะอยู่ทางเทิงครับ ผมย่างกลับมานี่กะนี่ครับ ใบนี้กับใบนี้แหละครับ มันถืกขาผมครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันชัดๆครับนั่นเห็นแล้วครับ <laughs> เห็นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับอยู่นี่ เห็นบ่ครับ นี่ครับ <laughs> ไหนล่ะ เอานี่นี่นี่ครับตัวหนึ่ง นี่นี่ครับนี่ อยู่นี่ครับ นี่ครับ จับพลิกใบไม้ขึ้นมาก่อนครับ <laughs> นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่งครับ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ ว่ามันมีอีกบ่ <laughs> นี่ครับ ซูมเข้ามาแล้วครับ เห็นชัดบ่ครับผม โอ้ย ตัวนี้ล่ะ มันทำลายร่างกายผมอะ <laughs> โอ้ย เบิ่งจังหนึ่งมันก็งามอยู่เดะครับ แต่ว่าเป็นความสวยงามที่เต็มไปด้วยพิษร้ายครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ ตัวนี้ก็งามคือกันครับ <laughs> อุ้ย พี่ๆครับ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ทางนี้ครับตัวหนึ่ง นี่ครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ ที่เป็นตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตอนนี้เห็นสามตัวครับ ตัวน้อยนี่ เป็นกระจกเลยครับผม <laughs> โอ้ แต่ตอนนั้นผมบ่ทันได้สังเกตบ่ทันได้เบิ่งครับ งานนี้ก็มีครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ นี่ครับ อยู่ใบนี่ล่ะ นี่ครับ อยู่ใต้ใบนี่ เดี๋ยวเบิ่งชัดๆครับ เป็นได้ครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับ โอ้ย มีหนาละ <laughs> ผมถึงเก็บแปรบแปรบครับผม เอาพี่น้องว่าตัวหยังครับ บ้านพี่น้องห้องว่าตัวหยัง <laughs> เดี๋ยวเอามานั่งเว้าจาจาที่จอยกันจักหน่อยครับ ว่ามันคือตัวหยังครับ เดี๋ยวผมสิเด็ดออกมาครับพี่น้อง ผมสิเด็ดออกมาครับ เด็ดเอาแต่ใบตรงที่มันอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวตัวน้อยกับสิเด็ดคือกันครับ เด็ดออกมาเลยครับ โอ้ สองตัวครับ ตัวใหญ่ ตัวที่สามครับ <laughs> เดี๋ยวว่างไว้ก่อนครับ โอ้ย ตัวที่สี่ครับ ใส่อีกล่ะ ตัวน้อยเอาไว้ก่อนครับ จังเด็ดออกไปเธอเดียวเลย <laughs> หาตัวใหญ่ก่อน เป็นหยังผมต้องเอาออกไป ก็เพราะว่า เดี๋ยวเทื่อหน้าถ้าผมบ่ระวังนี่ ผมย่างเข้ามาอีก ผมก็จะถืกอีกครับ อันนี้ตัวน้อยกำลังเจริญเติบโตเป็นตัวใหญ่ครับ ยิ่งถ้าคุณนายเพิ่นเข้ามาแล้ว มาเอาหยังแถวนี้ครับ มาเอาน้ำหมงน้ำหมักอิหยังแถวนี้ ถืกถืกตอดนี่โอ้ย แฮงสิเป็นเรื่องใหญ่ครับ <laughs> แฮงสิเป็นเรื่องใหญ่ ผมนี่บ่เป็นหยังครับ ผมนี่สมัย สมัยเลี้ยงควายอยู่ทงนี่ มันคืออยู่สิอยู่ในใบติ้วครับ อยู่ใบติ้วแน่ อยู่ในใบกุ่งแน่ครับ ก็สิถูกตอดประจำครับ ถูกตอดประจำ เอา ใส่ละ เอา <laughs> เอาออกแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ได้ตั้งหลายตัว <laughs> ตัวใหญ่ๆมันครับ เดี๋ยวตัวน้อยเอาไว้นี่ก่อนครับ นี่แหละครับ บ้านเฮา อีสานบ้านเฮาฮ้องว่า ตัวบ้งหานครับ บ้งหาน หรือภาคกลางเพิ่นฮ้องว่าตัวตัวบุ้งร่านครับ หรือว่าตัวตัวหนอนร่านครับ เป็น หนอนหนอนร่านนะครับ ตัวบุ้งร่าน แต่บ้านเฮาฮ้องว่า ตัวบ้งหานครับ <laughs> โอ้เบิ่งนี่ครับ แต่ละตัว ตัวนี้หัวกะลอกคาบเด้อนี่ครับ นี่คาบมันครับ นี่แหละครับ ตัวหานครับพี่น้อง <laughs> เป็นตัวอ่อนของผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่งอย่างที่ว่านั่นแหละครับ ผมก็บ่ฮู้นะครับว่ามันมีกี่ชนิด แต่ที่ฮู้แน่ๆก็คือมันอันตรายครับ <laughs> ถ้าถืกไปนี่ผู้ใดแพ้นี่ก็สิปวดแสบปวดร้อนครับ สิเฮ็ดให้ อันหม้องนี้ชาเป็นอัมพาตหม้องที่ถืกนะครับชาเป็นอัมพาตอยู่พักหนึ่งครับ หรือว่าผู้ใดแพ้แห้งๆเนี่ยก็สิมีอาการรุนแรงกว่านั้นครับผม นี่ครับ แต่ผมถืกไปมื้อนั้นก็ ก็ผมบ่บ่แม่นคนที่แพ้แมลงแพ้แมลงแพ้สัตว์อิหยังที่ตอดที่ต่อยครับ แต่ขนาดนั้นก็ยังบวมแดงครับ เอา ผมสิมาบอกวิธีการ อันบรรเทาอาการหรือแก้พิษบ้งหานครับบัดนี้ เฮาฮู้แล้วว่ามันมันมีอันตรายอย่างใดเฮาก็ต้องฮู้วิธีแก้ครับ ตาม บ้านนอกบ้านนา ตาม ไอ้ประสบการณ์ครับ อันดับแรกครับ ถ้าถืกเข้าไป ถ้าอยู่ใกล้ อัน ใบผักตำนินครับผักตำนินหรือว่า ใบตำลึง ใบตำลึงนั่นแหละครับ ผักตำนิลหรือว่าผักผักตำลึงนั่นแหละครับ เอาใบแก่มันครับผม เอาใบแก่มันมาขยี้ขยี้ขยี้ครับ แล้วก็ทาครับ ถืกถืกหม้องใดให้เอาใบตำนิลมาสักสามสี่ใบครับ ขยี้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 ให้มันมุนๆ แล้วเราก็เอามาทาครับ ใบตำนิลนี่เราทาลงไปแล้วนี่ มันสิเย็นๆครับ มันสิเย็นๆแล้วมันสิบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนได้ครับ สักสักพักประมาณ สิบยี่สิบนาทีอาการปวดแสบปวดร้อน มันก็สิหายไปครับ แต่มันก็ยังจะยังเหลือผื่นอยู่เราก็จั่งไป รักษาทีหลังครับ แต่ว่าเราเอาใบ ถ้าถืกปุ๊บหาใบใบตำนิลได้หรือใบตำลึงได้นี่ ให้ไปเด็ดมาครับ เอาใบแก่ๆมันมาขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็เอามาทาครับ แก้พิษตัวบ้งหานได้ครับผม นั่นครับ เป็นเป็นพืชหรือว่าเป็นสมุนไพรเป็นวิธีแก้วิธีแรกครับ วิธีที่สองครับ ถ้าหา ใบตำนิลใบผักตำนิลใบตำลึงบ่ได้ ใบพลูครับ ใบพลูเคี่ยวหมากนี่แหละครับ ใบพลูเคี่ยวหมากนี่แหละเราก็เอามาขยี้ขยี้หรือตำครับ ตำแล้วก็เอามาทาครับ เอามาทา เอามาทาครับ ใบหมากกินพลูเฮานี่ล่ะตามผู้เฒ่าหรือว่าตามข้างคูเฮาตามหลังบ้านเฮามีเฮาถืกบ้งหาน ถืกปุ๊บผื่นแดงเฮาไปเอาบ่มีใบตำนิลเฮาก็ไปเอาใบพลูมาก็ขยี้ขยี้หรือตำคือกันนั่นแหละครับ แล้วก็เอามาทาครับ มันก็สิลดอาการแสบร้อน ได้คือกันกับผักตำนิลครับได้ดีคือกัน นี่ครับวิธีการ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าไผบ่มี ถ้าไผหาใบพลูบ่ได้ หาใบผักตำนิลบ่ได้เด้ กะหอมแดงครับ อันตัวที่สามสมุนไพรที่สามที่จะบรรเทาอาการถูกหานตอด <laughs> ถูกหานตอดนี่ก็คือหอมแดงครับ เป็นหัวเฮานี่ล่ะเฮาไปหั่นครับ ไปหั่นไปหั่นบางๆครับ แล้วก็เอามาแปะเอามาทาครับ เอามาลูบๆบ่หั่นก็ตำๆก็ได้ครับให้หอมแดงมันแตก เอามาทาครับ อันนั้นก็ใช้ได้คือกันครับใช้ได้ดีคือกัน นี่ครับสำหรับหานตอด แล้วถ้าบ่มีจั่งซั้นเด้ บ่มีหอมเนี่ยมีกระเทียมเอากระเทียมก็ได้ครับ กระเทียมกลีบเฮานี่ล่ะเฮาไปทุบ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 ให้มันแตกแล้วก็เอามาทาก็ใช้ได้คือกันครับ แต่มันบ่ดีมันบ่ดีส่ำ ส่ำใบพลู กับใบใบใบตำนิลหรือใบตำลึงครับ <laughs> พวกกระเทียมนี่ ถ้าบ่มีพวกนี้เด้ ถ้าบ่มีพวกนี้ ให้เฮ็ดจั่งซี้ครับ เอาล้างเอาล้างน้ำสะอาด แล้วก็เอาแอมโมเนียครับแอมโมเนียที่เราดมนี่ล่ะมาทาครับแอมโมเนียมันสิเฮ็ดให้เย็นครับผม และก็ลด ลดอาการบวมอาการแสบร้อนได้ครับ <laughs> แต่ผมถนัดวิธีบ้านๆครับ เพราะว่าผมหาแอมโมเนียบ่ได้ดอก <laughs> ก็คือใบตำนิลกับใบพลูนั่นแหละครับใช้ได้ผลที่สุด <laughs> นี่ก็เป็นวิธีแก้พิษครับ แก้พิษบ้งหานครับ <laughs> ครับพี่น้องถือกอยู่ไสก็หาใบพวกนั้นแหละครับ มือครับปักยางหลายเลย <laughs> เอ้ย นี่ครับปักยางหลายเลย เอา มื้อนี้ได้ฮู้แล้วครับ ได้ฮู้แล้วว่าเป็นหยังผมย่างอะมื้อนี้ผมถือต้นลำไยทำลายร่างกายได้จั่งใด <laughs> แล้วก็ แล้วก็อัน วิธีแก้ ที่ถือทำลายร่างกายเฮ็ดจั่งใดแล้ว <laughs> แล้วอันนี้ตัวอันนี้ฮ้องว่าอิหยังก็ฮู้แล้วครับ เดี๋ยวผมสิเอาอันนี้ไป ไปอันเอาไปพุ่นครับ เอาไปไว้หม้องต้นนั้นลำไยใหญ่ๆพุ่นครับพุ่นเอาไปทิ่มทั้งพุ่นครับให้มันขึ้นเป็นต้นใหญ่ๆ <laughs> หน้าบ้านผมก็มีอยู่ครับต้นลำไยแต่บ่เอาไว้ครับเอาไปไกลๆก่อน อันตรายครับปวดแสบปวดร้อนทีเดียวละ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับโตหานอีสานบ้านเฮาฮ้องว่าจั่งซั้นครับ หรือว่าโตบ้งหานครับ ภาคกลางเพิ่นก็จะฮ้องว่าตัวบุ้งร่าน ในทางกีฏวิทยาเพิ่นก็จะฮ้องว่าหนอนร่านครับ เป็นสัตว์หรือว่าเป็นตัวหนอนที่มีพิษครับ อันตรายร้ายแรงพอสมควรครับสำหรับคนแพ้ มันเป็นตัวอ่อนของผีเสื้อแมงกะเบื้อกลางคืนครับผีเสื้อกลางคืนเพิ่นว่า มันก็มีหลายชนิดครับอย่างที่ผมว่านั่นล่ะ มันมีหลายชนิด ก็แล้วแต่ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งครับ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง แต่ว่าบ่ว่าชนิดใดครับ ตัวหานแบบนี้บ้งร่านแบบนี้นี่ อันตรายครับผู้แพ้ก็แพ้ลูกสาวผมผู้ใหญ่อะ <laughs> ผมเคยพาไปหน้าอยู่กาฬสินธุ์ครับ ไปถือบ้งหานนี่นะครับตัวโอ้ย ผมย่างผ่านไปตรงโคกไอ้ว่าซั่นพี่น้องโอ้เป็นแต่อีหนูเป็นหยังนะครับเด็กน้อยตัวขาวๆถือหม่องแขนนี่ครับ โอ้ย เอาอันนี้ผมก็สิเอาไปพุ่นครับ มันมีต้นลำไยใหญ่อยู่ทั้งพุ่นครับ ผมสิเอาไปไว้พุ่นละ เอ้เพิ่นไปพุ่นบ่เฮ็ดหยังดอก เอา <laughs> อันนี้แหละครับบ้งหานวิธีแก้กะ ผู้ใดถูกตอดถูก ตะปงสัมผัสวิธีแก้ก็ตามที่แนะนำไปนั่นแหละครับพี่น้องใช้ได้จริงครับ ใช้ได้จริง เป็นวิธีแก้แบบพื้นบ้านเฮาง่ายๆครับผม ตอน อาจ ที่มันแบบ ไปถึกตอดถึกหยังไปก็เฮ็ดตามนั่นล่ะครับผม หายครับ ครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบ้งหานครับหรือว่า ภาษากลางตามภาษากีฏวิทยาเพิ่นฮ้องว่า ตัวบุ้งร่านครับหรือว่าตัวหนอนร่าน เป็น ตัวอ่อนของผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่งครับ มีหลายชนิดครับ มีชนิดหยังแหน่ผมก็บ่ฮู้ดอก บ่แม่นนักกีฏวิทยาครับ <laughs> เอาลาไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้องไปปู๊ไปปล่อยพุ่นครับ ทางพุ่นครับผมของต้นลำไยใหญ่ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับโอ้ยถือตาผมซะเนาะ <laughs>